อ่ะโอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGwowGOTV ด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Fractured Daydream ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ช่อง GGSOFD News นะครับผมอยู่กับ part ที่ 2 แล้วนะครับผม ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับอัปเดตข่าวสารของ Sword Art Online Fractured Daydream นั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part ที่แล้วนะครับทางเราได้ทำการอัปเดตข่าวสารของ 2 ตัวละครใหม่ก็คือ น้องต่ายแล้วก็น้องปืนระเบิดมันชื่อว่าอะไรวะแป๊บนึงนะสักครู่ อ้าวเจอแล้วดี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 เออแล้วก็ลืมไปว่า จริงๆมันมีช่อง SO ของภาษาไทยด้วยเนาะก็อาจจะลงช้ากว่าของญี่ปุ่นนี่ไงมีเลนกับฟูจิฟูกะโทระ ฟูกะจิโร่อ่านชื่ออ่านยากมากเลยนะครับผมจริงๆตอนแรกผมเรียกว่าน้องระเบิดนะก็ขอบคุณสำหรับ วันดาบังโคโซนเอเชียแล้วกันที่มาแปลชื่อไทยตัวน้องแล้วกันนะครับว่าสรุปคือน้องชื่อว่าฟูกะจิโร่นั่นเองนะครับผมเนาะก็คือมีฟูกะจิโร่แล้วก็น้องต่ายแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้แค่อัปเดตของ 2 ตัวละครใหม่ที่จะมาอยู่ในเกมของ Fractured Daydream เนาะก็รวมถึง มีการพา นั่งดูประกาศภาคของAlternative การเกลไลน์ภาค 2 ด้วยก็จะมาในเดือน 10 นี้เนาะหลายๆคนก็คง ทราบกันแล้ว แล้วก็รวมถึง Integral Factor ก็มีการแจกชุดน้องต่ายเนาะก็รู้สึกว่าจะแจกแค่เฉพาะเซิร์ฟญี่ปุ่นนะก็ ทำไงได้เนาะเซิร์ฟ global เรามันลูกเมียน้อยอะ <laughs> บางทีเวลาอัปเดตปุ๊บอัปเดตแค่ญี่ปุ่นไงแล้วพอ global ปุ๊บแม่ง ทำไงได้ลูกเมียน้อย <laughs> อ่ะโอเคก็วันนี้อยู่กับ part ที่ 2 แล้วนะครับผมสำหรับข่าวที่ผมจะมาอัปเดตวันนี้ก็เป็นจากข้อความจาก Developer จากเกม Sword Art Online Fractured Daydream เลยเองนะครับผมเนาะซึ่งไอ้ข่าวเนี้ยมันมาตั้งแต่วันที่ 25 ที่ผ่านมาท่านผู้ชม ซึ่งถามว่าทำไมถึงผมอัปเดตเหรอ นี่ครับ จุดเริ่มต้นมาจากช่องคนนี้ครับ คือผมเห็นเขา อัปเดต คือต้องบอกก่อนว่าไอ้พวกข่าวอัปเดต SO เราหลับางทีผมก็มาติดตามจากช่อง เกม Truth นะครับผมเนาะก็บางทีติดตามเขาบอกว่าเขาอัปเดตอะไรที่เป็นเด็ดๆเกี่ยวกับ SAO ไหมเราก็จะได้อัปเดตตาม ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงติดตามช่องเขาแหละเพราะว่าช่องเขาก็ เป็นช่องช่องหนึ่งที่อัปเดตเกี่ยวกับ SAO บ่อยมากนะผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งคือคาสโตแต่ว่าคาสโตผมไม่ค่อยได้ติดตามช่องเขาเท่าไหร่นะส่วนมากจะเป็นช่องนี้มากกว่าก็คือผมเห็นเขาอัปเดต ซึ่งแล้วประเด็นคือหัวข้อถ้าผู้ชมดูดี Developer Update Sword Art Online Fractured Daydream ก็เลยบอกเอ๊ะเดี๋ยวนะเขาปล่อยข่าวใหม่เหรอไอ้เราก็นั่งดูเฮ้ยนั่นมันข่าวใหม่เลยนี่หว่าก็เลยแบบอ่ะงั้น จัดไปเดี๋ยว เรามานั่งแปล เกี่ยวกับ ข้อความ Developer ดีกว่านะครับว่า มีอะไรกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็คือจะเป็นการนั่งอ่านแบบ แปลด้วยแล้วก็อ่านด้วยก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า สิ่งที่เขาพิมพ์มาผมจะแปลแค่บางส่วนแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเข้าใจแบบลึกซึ้งกันเลยละกันเนาะว่ามันมีอะไรกันบ้างเองนะครับผมเนาะ แน่นอนว่าผมก็ได้ทำการแปลใน นี้แล้วก็คือแปลในโน้ตแล้วเองนะครับผมเนาะก็เปิดมาหน้าแรกครับผมก็เขาพิมพ์ประมาณว่าขอบคุณสำหรับการเข้าร่วม closed beta และสำหรับการส่งข้อความข้อเสนอของคุณผ่านแบบสำรวจแน่นอนว่าหลายๆคนที่เคยเล่น closed beta test ก็ระหว่างที่ท่านผู้ชมเล่นก็ท่านผู้ชมสามารถส่งความคิดเห็นให้กับ เหล่าบันไดได้นะครับว่าเฮ้ยเราแจ้งได้ว่าระบบโอเคนั่นนู่นนี่ไหมนะครับผมเนาะเราขอแจ้งให้คุณทราบเกี่ยวกับ รายการที่เราวางแผนและจะเปลี่ยนแปลงตามความคิดเห็นของคุณนั่นเองนะครับผมเนาะก็อันนี้คือผมแปลมาหมดทุกอันแล้วนะผมเนาะก็แล้วก็อย่างหนึ่งเพื่อความสบายใจเราจะใส่วิดีโอ gameplay ของ Fractured Daydream แล้วกันก็คือเอามาจาก ผมไม่รู้ว่า live stream ผมลบหรือยังแต่ถ้าเกิดว่า live stream ลบแล้วเดี๋ยวเอาเป็นวิดีโอที่ผมเคยทำคลิปรีวิวกันละกันเนาะเดี๋ยวเอาวิดีโอเฮียนั้นใส่ดีแล้วก็ระหว่างนั้นคือพูดไปด้วยเองนะครับผมเนาะแล้วเพราะว่าผมก็ไม่อยากให้ท่านผู้ชมรู้สึกน่าเบื่อนะครับอ่ะก็ หัวข้อแรกนะครับผมเพิ่มกลไกยกเลิก ที่ช่วยให้สามารถหลบหลีกหรือบล็อกในระหว่างการโจมตีได้อ่ะแน่นอนว่า ใครที่เคยเล่นก็จะเห็นว่าบางทีในการ หลบหลีกหรืออะไรมาเนี้ยบางทีมันหลบไม่ทันหรือว่าบล็อกไม่ทันเลยมานี้เขาบอกว่าเราจะทำการเพิ่มกลไกยกเลิกให้กับการโจมตีปกติเราได้รับคำแนะนำมากมายสำหรับในการเลือกหลบหลีกบล็อกระหว่างการโจมตีเพื่อทำการยกเลิก skill ก็คือระหว่างใส่ skill อะก็คือเหมือนเขาจะสื่อประมาณว่าเฮ้ยผู้เล่นน่ะระหว่างที่โจมตีอยากให้ยกเลิก skill ในระหว่างที่ตีด้วยอย่างเช่นแบบสตาร์อย่างเช่นใส่ skill นี้ปุ๊บเราอยากทำการหลบเลยมาเนี่ยบางทีมันหลบไม่ได้แล้วก็ต้องโดนโจมตี อะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะซึ่งเขาก็บอกว่าสาเหตุหนึ่งที่ยกเว้นในการโจมเขาบอกว่าอะไรนะ หลังจากที่หาเรื่องลือนี้กับทีมพัฒนาแล้วเราจึงตัดสินใจเพิ่มกลไกยกเลิกสำหรับการโจมตีปกติทั้งหมดยกเว้นการโจมตีแบบแทงบางครั้งก็คือ ท่านผู้ชมพอเข้าใจนะก็คือระหว่างที่เราโจมตีหรือว่าใส่ skill ที่ไม่ใช่ไม้ตายนะ ก็คือ เราสามารถยกเลิกได้โดยการที่หลบหรือว่าบล็อกนั่นเอง นะครับผมเนาะนะนอกจากทำการทดสอบในสภาพแวดล้อมการพัฒนาเราพบว่าการโจมตีด้วยแรงผลักดันและการยกเลิกการโจมตีซ้ำๆส่งผลทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ กว่าเส้นปกติ ซึ่งตอกย้ำกับการตัดสินใจนี้ นอกจากนี้หลังจากพัฒนาจำนวนความเสียหายและที่ทำความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการยกเลิกทักษะขั้นสูงแล้ว เราก็ได้ตัดสินใจความเป็นไปได้นี้หัวข้อแรกคือเขาจะเพิ่มฟังก์ชันกลไกยกเลิกให้กับการโจมตีปกติเองนะครับผมเนาะต่อมานะครับผมหัวข้อที่2ครับผมกลไก lock on ใช้งานยาก เรารวบรวมปรับปรุงต่างๆเข้าด้วยกัน นะครับผมเนาะก็หัวข้อที่2คือเรื่องการ lock on นั่นเองนะผมเดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่เขา สื่อมีอะไรบ้างก็คือ เป้าหมายการล็อกจะถูกปรับเพื่อพิจารณาไม่เพียงแต่ระยะห่างจากศูนย์กลางของหน้าจอเท่านั้น แต่ยังรวมถึงระยะห่าง ตัวมันเองกับเป้าหมายด้วย ปรับการควบคุมเพื่อสลับระหว่างเป้าหมายเพื่อในการใช้ล็อกนะครับผมขวา ติดขึ้นล็อกกับบอสและศัตรูอื่นๆแล้วก็และขั้นขวาลง ล็อกศัตรูที่ใกล้ที่สุด เราเชื่อว่าสิ่งนี้จะทำให้การ เลือก เคาน์เตอร์ล็อกเพื่อกระโดดเป้าหมายศัตรูให้ได้ยิ่งขึ้น เพิ่มฟีเจอร์ปลดล็อกอัตโนมัติ เพื่อป้องกันไม่ให้กล้องเคลื่อนที่อย่างดุเดือด เมื่อบอสเป้าหมายเคลื่อนที่ออกจากตัวจากหน้าจอด้วยความเร็วสูง ปรับคุณสมบัติล็อกให้ปล่อยได้เฉพาะในระยะที่กำหนดของเป้าหมายของบอส นี่เป็นมาตรการตอบโต้เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในการกระโดดเป้าหมายเมื่อศัตรูหมุนตัวละครไปรอบๆศัตรูขนาดใหญ่ก็คือเหมือนเขาสื่อประมาณว่าแบบเขาจะปรับ มุมกล้องให้แล้วก็บางทีก็คือ แล้วหลายคนที่เคยเล่นก็จะรู้ว่าบางทีเวลาเราปุ๊บบางทีแบบไอ้เหี้ยบอสวิ่งกูหันไม่ทันนะผมคือเขาบอกประมาณว่าถ้าเกิดสมมุติมาอยู่ในระยะเรามันก็จะหันอัตโนมัติให้ประมาณนี้ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราพูดหรือเปล่าต้องบอกก่อนอันนี้คือผมใช้ translate แปลนะ เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะมีคำว่า ผิดพลาดกันบ้างนะครับอ่ะต่อมาหัวข้อที่ ต่อมานะครับผม อันนี้บางทีผมอาจจะจำเลขไว้แล้วเอาว่าผมจะใช้คำว่าหัวข้อต่อมาแล้วกัน หัวข้อต่อมาผม ชื่อว่าฉันไม่สามารถเลือกตัวละครที่ฉันชอบได้อ่ะเรียกได้ว่าอันเนี้ยเป็นปัญหาใหญ่สำหรับหลายๆคนที่เล่น Fractured Daydream ก็คือ และหลายคนมีตัวละครที่ชอบ ซึ่งแน่นอนสำหรับผมชอบคิริโตะ อ่ะคือหลายๆคนก็คงรู้ว่าไอ้ Fractured Daydream อ่ะมันคือเกมที่ต่อสู้กับบอสแล้วจะมีสายเป็นของตัวเอง ซึ่งแต่ละตัวละครจะมีสายเป็นของตัวเอง ไอ้ตัวละครที่เขาให้มามันมีประมาณ 6 ตัวใช่ไหมแล้วบางคนน่ะไอเราบางคนก็เป็นเหมือนผมก็คือเราอยากเล่นแต่คิริโตะบางคนนั่นนู่นนี่นู่นนั่นอยากเล่นคิริโตะอ่ะซึ่งสิ่งที่เขาอาจจะสื่อก็คืออ่ะเราได้รับความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับการไม่สามารถเลือกตัวละครที่คุณชื่นชอบได้ เราจะใช้มาตรการตอบโต้ต่อไปนี้สำหรับเรื่องนี้ ระบุตัวละครโปรดจากแท็บตัวละครในระหว่างการค้นหาแมชทำให้ยากต่อการเข้าร่วมปาร์ตี้เดียวกันกับผู้เล่นอื่น ที่มีตัวละครเหมือนกันที่ตนชื่นชอบ ตัวอย่างหากผู้เล่น 5 ใน 20 กำหนดคิริโตะเป็นตัวละครโปรดระหว่างค้นหาเล่น ผู้เล่น 5 คนเหล่านั้นจะถูกแบ่งเป็น 5 ปาร์ตี้อ่ะอันนี้คือในกรณีที่ สมมติ มีปาร์ตี้หนึ่ง หน้าด้าน <laughs> ขออนุญาตนะ หน้าด้านคิริโตะทั้งทีม ปุ๊บ เขาจะแยกเลย แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงรู้หน้าที่ตัวเองนะว่าเฮ้ยเราไม่สามารถเล่นซ้ำได้นะเว้ยเราก็เลยต้องแบ่งหน้าที่กันคือถ้าเกิดใครเล่นกับเพื่อนน่ะให้คุณตกลงได้อยู่แล้ว ว่าเอ้ยพี่จะเล่นตัวอะไรเฮ้ยมึงจะเล่นตัวอะไร เองจะเล่นตัวอะไรอะไรมาเนี่ยคือเราแบ่งหน้าที่อยู่แล้วนะครับผมเนาะแต่บางคนก็คือเรียกว่า solo player ก็จะว่าบางทีเราเล่นตัวละครแต่เนี้ยเพราะฉะนั้นตามที่เขาสื่อก็คือ ถ้าเกิดเราตั้งตัวไหนเป็นตัวละครโปรดมันก็จะเลือกตัวนั้นให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับผมเนาะหรือบางทีเราอาจจะเลือกเองก็ได้ก็ ค่อยว่ากันอีกทีนั่นเองนะครับผมเนาะระบบหน้าจอเลือกตัวละครที่ผู้เล่นทั้ง 4 คนเลือกตัวละครกำหนดจะมีการปรับเปลี่ยน แต่ละเอียดของการปรับเปลี่ยนยังไม่สิ้นสุดในขณะนี้ และจะประกาศให้ทราบในภายหลังจำนวนตัวละครทั้งหมดที่เพิ่มขึ้นในเวอร์ชั่นสุดท้ายของเกมดังนั้น การจัดจำหน่ายควรจะดีกว่าเวอร์ชัน Closed Beta Test อ่ะประมาณนั้นเองนะครับผมเนาะหัวข้อต่อมานะครับผมเสียงสแปมที่ถูกสแปมรบกวนจนสมาธิจากเกมอ่ะอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะครับ ใครที่เคยเล่น Closed Beta Test ถ้าผู้ชมจะรู้นะครับว่ามันจะมี คนประเภทหนึ่งหรือหลายๆคนก็คือหลังจากที่ คุณหรือเรา ตีบอสเสร็จจะเจอไอ้พวกนี้ก็คือชอบกดสแปมสติกเกอร์ นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าหลายคนที่เคยเล่นนะครับเราจะรู้ว่าไอ้พวกเนี้ยเวลาเล่นเสร็จมันจะชอบสแปมนะครับซึ่งทางเกมเขาก็ตัดปัญหาบอกเลยว่าก็คือเขาจะ delay 5 วินาทีย้ำนะครับว่า delay 5 วินาทีต่อการกดสติกเกอร์นะครับผมต้องบอกก่อนต่อคนนะ5 วิต่อคนนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นก็คือเขาจะปรับให้ไม่รบกวนสมาธิในการเล่นแล้วเองนะครับผมเนาะก็ประมาณนั้นก็คือก็ถือว่าเป็นการแก้วิธีได้ดีนะเอาจริงๆคนเป็น10 วินาทีซะมากกว่านะ เผื่อแบบมีคนประเภทแบบชอบกดรัวๆอะไรมานี้อีกนั่นเองนะครับผมเนาะก็ ประมาณนั้นเลยนะครับผมเนาะหัวข้อต่อมาอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมชอบเหมือนกันนะทำพบอันคือต้องบอกก่อนอันคือหัวข้อต่อมาเป็นประเด็นที่ผม ชอบเหมือนกันแล้วก็มีปัญหากับไอ้เหี้ยนี้แบบว่าคือมี Recovery Crystal น้อยเกินไป Recovery Crystal คืออะไรมันคือคริสตัลเอาไว้เพิ่มนั่นเองซึ่งคนที่มา คอมเมนต์คนที่มาเสนอแน่ถือว่ามีคนคิดแบบผมก็คือไอ้คริสตัลเพิ่มเลือดเนี่ยมึงให้น้อยไปอ่ะซึ่ง เขาบอกว่า เราจะวางรูปปั้น เทพธิดาไว้เป็นกลไกที่ช่วยเหลือ เติมคริสตัลการกู้คือทั้งหมดของตนที่สถานที่สำคัญในภารกิจ co-op ที่มีความยากต่ำเช่นก่อนเผชิญหน้าบอสการใช้ Recovery Crystal จะถูกปรับเพื่อไม่ให้ใช้งานได้เมื่อตัวละคร HP เต็มมันเองนะครับผมเนาะก็คือเรียกว่าใครที่เล่นน่ะหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนผมก็คือผมคนหนึ่งที่ใช้ Recovery Crystal บ่อยมากนะครับผมเนาะซึ่งเขาก็ตัดปัญหาในการที่ก่อนที่คุณจะเข้าไปสู้กับบอสจะมีรูปปั้นนี้มากันท่านผู้ชมเห็นรูปปั้นไหม อ่ะเขาจะมีรูปปั้นนี้มาวางให้แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมเข้าไปหาแล้วเรากดปุ๊บคริสตัลเขาก็จะรีกลับมาให้อ่ะอย่างเช่นเขาให้4ก้อนใช่ไหมก็น่าจะรีกลับมาทั้งหมด4ก้อนเลยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมตัดปัญหากับคนที่ใช้เลือดเยอะ <laughs> แบบผมหรือคนอื่นที่เล่นด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะก็ ประมาณนั้นก็คือเขาก็ตัดปัญหาในการที่อ่ะเขาก็จะเพิ่มรูปปั้นเทพธิดาให้นะผมสำหรับใครที่ บอกว่าให้คริสตัลน้อยไปก็คือก็ก่อนที่จะเข้าสู่บอสนะครับผมก็คือเขาก็จะมีรูปปั้นให้ปลอนะครับเฉพาะโหมด co-op เท่านั้นนั่นเองนะครับผมก็คือโหมดบอส co-op มาแหละแต่ถ้าเกิดเป็นโหมดบอสจ๋าไม่มีนะเทพีเสรีภาพไม่มีนะมีเฉพาะโหมด co-op นะเจ้านายจ๋า นะครับหัวข้อต่อมานะครับผมการเปลี่ยนกลไกการฟื้นฟูนะครับผมเนาะความเสี่ยงและประโยชน์ของการใช้กลไกฟื้นฟูนั้นไม่สมดุลกัน ดังนั้นเราจะดำเนินการเปลี่ยนแปลงดังต่อไปนี้ เพิ่ม super armor ให้กับที่ผู้เล่นทำการฟื้นฟู เพื่อให้กระบวนการไม่หยุดชะงัก หากพวกเขาได้รับการโจมตีก่อนที่จะถูกนับเหลือศูนย์ถึงโปรดทราบว่าการฟื้นฟูจะไม่ถูกชะงักเมื่อถูกโจมตี แต่ผู้เล่นยังคงได้รับความเสียหาย ไอเทมฟื้นฟูจะ drop หลังจากการฟื้นฟูสำเร็จ เพื่อให้รางวัลแก่ผู้เล่นที่เสี่ยงชุบชีวิตแก่เพื่อนร่วมทีมอ่ะมันเขาบอกว่า จะมีโอกาส drop อ่ะไอเทมฟื้นฟูด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะก็คือหลังจากที่เพื่อนล้มตายหาใช่ไหม ถ้าเกิดเราไปชุบชีวิตเขาอ่ะ เราน่าจะได้ไอเทมฟื้นฟูใช่ไหมเนี่ยไอเทมฟื้นฟูจะ drop หลังจากฟื้นฟูสำเร็จเพื่อให้รางวัลแก่ผู้เล่นที่เสี่ยงชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ตัดปัญหากับคนที่ต้องการ Recovery นะครับผมก็คือแบบก็คือปกติเวลาเราชุบชีวิตอะเราไม่ได้เหี้ยอะไรใช่ไหมแต่รอบเลยถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ไปชุบชีวิต เขาก็จะได้ Recovery HP มา ก็ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมเนาะการมีสมาชิกที่ล้มลง ซึ่งไม่สามารถฟื้นคืนชีพเมื่อถูกเคลียร์ไปแล้ว อาจจะทำให้ดูเหมือนพวกเขาพ่ายแพ้ดังนั้นผู้ร่วมทีมที่ล้มตายทั้งหมดจะได้รับการฟื้นฟู ก็คือเอาง่ายๆก็คือมันมีหลายหัวข้ออ่ะอย่างแรกคือ ระหว่างที่เพิ่มเลือดเนี่ย ถ้าเกิดเราโดนโจมตีเนี่ยเขาจะมีการเพิ่ม super armor ให้ ซึ่งไอการที่เพิ่ม super armor เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเพิ่มหลังจากที่เลือดเหลือศูนย์นะครับผมก็คือแบบพอฟื้นเลือดปุ๊บเหมือนจะมี super armor นิดนึงผมไม่รู้ว่าการที่ได้ super armor มานี่คืออย่างไง หลังจาก ฟื้นคืนชีพหรือเปล่า หรือหลังจาก healing เสร็จอันนี้ไม่รู้นะ อันนี้ก็ต้องรอดูแต่ส่วนมากหลายๆเกมก็คือเหมือนแบบหลังจากที่ชุบชีวิตเสร็จเราจะได้ super armor มานิดนึงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะผม แล้วก็ไอข้อความอันสุดท้ายก็คือ เขาบอกว่า ก็คือหลายๆคนก็คงทราบดีว่าอ่ะ คนที่เล่นน่ะ เขาจะตายกันใช่ไหม ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่ถูกเคลียร์เสร็จไอ้คนที่ล้มนอนตายอ่ะเขาก็ได้ของรางวัลเหมือนกัน แต่คนบางคน คือมันรู้สึกว่าโอเคกูชนะก็จริง แต่ทำไมกูรู้สึกเหมือนพ่ายแพ้แบบเฮ้ย กูนอนนะครับผมเขาก็เลยตัดปัญหาตรงที่ว่าอ่ะใครก็ตามที่ ตายแล้วอ่ะ ตายครบกำหนดแล้วอ่ะคือไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้แล้วอ่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเคลียร์บอสเสร็จ เฉพาะโหมด co-op นะ ผมไม่รู้ว่าเฉพาะโหมด co-op หรือโหมดบอสแต่ผมคาดว่าน่าจะมีทั้งคู่เลยคือ co-op และบอสก็คือหลังจากที่คนที่ตายเนี่ย พอเราเคลียร์เสร็จคนที่ตายในสนามรบเขาก็จะฟื้นคืนชีพมา เพื่อเป็นการให้สื่อว่าเฮ้ยคุณไม่ได้ไร้ค่านะ คุณไม่ได้รู้สึกพ่ายแพ้นะ คุณก็ยังสามารถชนะได้เพราะเพื่อนร่วมทีมของคุณอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็คือแบบเอาจริงๆผมว่าเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเกมประเภทนี้อยู่แล้วเพราะ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยมันรู้สึกทำไมกูรู้สึกพ่ายแพ้วะทั้งนั้นที่แบบกูก็ชนะแล้วอะไรมานี้นะผมก็เอาจริงส่วนตัวผมไม่ได้แคร์เรื่องนี้แต่ผมก็เข้าใจพวกคนนี้จริงว่าเฮ้ยเขารู้สึกพวกเขามันเป็นยังไงแบบไอ้เหี้ยมันพ่ายแพ้จริงนะครับผมเนาะอ่ะ หัวข้อต่อมานะครับผมเนาะ เป็นการยากที่จะเห็นความแตกต่างระหว่างบทบาทตัวละครนะครับผมเนาะก็คือเขาบอกว่าเราจะทำการปรับเปลี่ยนอย่างเพื่อให้บทบาทหลากหลายโดดเด่นขึ้นก็คือเหมือนเขาเป็นมีเหมือนมีคนมาคอมเมนต์ปรับแบบปัญหาเรื่องบทบาทตัวละครบางนั่นนู่นนี่มันน้อยไปเขาก็เลยเหมือนเขาก็เลยสื่อว่าโอเคเดี๋ยว ปรับให้นะครับผมก็คือทำการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อให้บทบาทตัวละครโดดเด่นขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะก็ แป๊บหนึ่งนะอ่ะต่อนะครับผมก็คือสิ่งที่เขาสื่อก็คือ fighting นะครับผมเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานนะครับผมก็คือปรับ fighter หรือว่าสายความเร็วอ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วคือเหมือน เขามีปัญหาเรื่องด้านตัวละครว่าบางทีประสิทธิภาพในการทำงานตัวละครนะบางทีแบบมันไม่สมเหตุสมผลหรือแบบบางทีแบบ มันไม่ได้โดดเด่นของสายนั้นเขาก็เลยแบบโอเคเขาจะทำการปรับบทบาทตัวละครให้มัน smooth มากยิ่งขึ้นละกันประเภทสาย fighting หรือประเภทสายความเร็วก็จะเป็นก็จะทำการเปลี่ยนก็คือเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานก็คือไออย่างแรกเลยนะสายโจมตีธรรมดาแล้วก็สายโจมตีสาย fighter แหละแล้วก็สายความเร็วก็คือ มีการเพิ่ม buff พลังโจมตีปกติพื้นฐานนะครับผมส่วนสายประเภท support ก็จะมีการเพิ่ม buff ฟื้นฟูและ buff โจมตีพื้นฐานลดลงนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาประเภทแท้งนะครับผมปรับปรุงการดำเนินการบล็อกแล้วก็เพิ่มความเกลียดชังที่เกิดจากการยับเยินก็คือเหมือน ด้วยความที่ว่าสายแท้งอะเนาะก็คือเหมือนเพิ่มความหนาของเกราะอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเนาะเราจะทำการเปลี่ยนแปลงแยกการสลับตัวละครแต่ละตัวแต่แผนของเราก็คือการใช้งานเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนที่กล่าวมา ข้างต้นเท่าๆกับบทการต่อยบทบาทการต่อบทบาทนั่นเองก็คือบทบาทที่ว่าคือประเภทสายแต่ละตัวละครบางทีมันแบบมันไม่ smooth บางทีมันแบบมันไม่ได้โดดเด่นอะไรมานี้เขาก็เลยปรับ เพิ่ม buff ให้ไอ้โจมตีก็คือเพิ่ม buff โจมตี blah blah อะไรมานี้ก็ พอเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมอันนี้ผมไม่รู้ว่าหลายๆคนเข้าใจไหมผมก็จะพยายามให้ท่านผู้ชมเข้าใจแล้วกันนะครับหัวข้อต่อมานะครับผมก็ CPU ครับก็ ปรับปรุงพฤติกรรมของตัวละครหลายประการนะครับผมใช้การเพื่อปรับปรุงจัดลำดับความสำคัญของการกลไกฟื้นฟูนะครับผมปรับปรุงเกี่ยวกับปัญหาตัวละคร CPU ไม่เผชิญหน้ากับศัตรูเมื่อผู้เล่นจากระยะไกลอ่ะแน่นอนว่าใครก็ตามที่เล่น solo player แล้วหลายคนจะรู้ว่าบางทีมันจะมี bot อยู่ในทีม แล้วบางที bot มันชอบหาเรื่อง กับพวก monster นะครับเขาก็เลยจะทำการปรับใหม่ให้ว่า โอเค CPU จะอยู่ใกล้เคียงกับเรานะครับผมถ้าเกิดไม่โจมตีมอน ไอพวก NPC ก็จะไม่ตามมานะผมเมื่อก่อนเนาะหลายๆคนก็คงรู้ว่าไอ้เฮีย CPU ไอ้เฮียเอ้ยมึงเผชิญหน้าเลยทั้งที่กูยังไม่อยากสู้ แต่มึงก็ ดันทุลังสู้ ไอ้สัตว์ <laughs> ก็คือเขาปรับเรื่อง CPU เรื่องตัวเราพวกCPU ให้แบบ เข้าใจตัวเรามากขึ้นก็ไม่รู้ว่าหลังจากปรับเสร็จมันจะยังโง่เหมือนเดิมไหม เพราะว่าตอน closed beta bot คุณตรงค่อนข้างโง่ใช้ได้เลยนะครับผมหัวข้อต่อมานะครับผมการกำหนดปุ่ม controller เองนะครับผมเนาะเราจะเพิ่มประเภทควบคุม เราได้รับความคิดเห็นจากผู้เล่นที่กล่าวถึง พวกเขาต้องการตัวเลือกในการกำหนดการควบคุมได้อย่างอิสระอย่างไรก็ตาม เราประเมินตัวเลือกนี้ต่อไปก็คือเขาจะทำการเพิ่มประเภท controller มาแน่นอนสำหรับใครที่เป็นสายจอยก็คือเขาจะทำการเพิ่ม controller แล้วจริงๆอ่ะพอไปจริงอ่ะ controller มันมีอยู่แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่า controller มันไม่ได้ชัดเจนเหมือนเราต้องไปปรับอะไรมานี่ก็เลยแบบ มันไม่ได้มันเสียเวลาอะไรมานี้เขาก็เลยแบบเดี๋ยวเขาจะทำการเพิ่ม controller แบบ จริงๆจังๆให้เพื่อที่จะได้เล่นได้อย่าง อิสระมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะต่อมานะครับผม Counter Synchro นะครับผมเนาะเราจะขยายขอบเขตการตอบสนองสำหรับกลไกนี้ การปรับความยากของตัวนับ synchro นะครับผมเราได้รับความคิดเห็นหลากหลายจากกลไกนี้ผู้เล่นบางคนเพราะว่ามันใช้งานง่ายในขณะที่คนอื่นคิดว่ามันใช้ยาก นะครับมันคืออะไรวะ synchro แป๊บหนึ่งนะอ่านก่อน ผมไม่เข้าใจว่า synchro คืออะไรอ่ะ มันคือ controller เหรอ อันนี้ผมขอข้ามแล้วกันนะ ผมไม่เข้าใจว่าระบบ synchro คืออะไร ผมไม่เข้าใจว่าขอข้ามแล้วกันนะอ่ะแล้วก็ ต่อมาครับผม อันนี้น่าจะอันสุดท้ายก็คือการแก้ไข และการปรับปรุงอื่นๆนะครับผมเนาะปรับพารามิเตอร์สลับเอฟเฟกต์พิเศษของอุปกรณ์ การปรับปรุงเพื่อให้ง่ายต่อการสวมใส่และถอดอุปกรณ์เสริม เป็นการยากที่จะได้เห็นการแจ้งเตือนเมื่อสมาชิกในทีมไม่ทำงาน ปรับอักขระขนาดของข้อความ ปรับความยากของ Tower Mission เมื่อเล่นกับ NPC การแก้ไขเอฟเฟกต์บางอย่างแยกแยะได้ยากนะครับผมเนาะแล้วก็ปิดท้ายก็คือข้อความจากผู้ผลิตขอบคุณมากสำหรับการเข้าร่วม Beta Test และปิดสำหรับความคิดเห็นในการสำรวจ นอกจากนี้เราได้รับใบสมัครมากกว่าที่เราคาดไว้ เราต้องขออภัยสำหรับผู้เล่นที่ไม่สามารถเข้าร่วม closed beta นี้ได้ เราอยากจะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นจำนวนมากได้สัมผัสเกมก่อนที่จะวางจำหน่าย รวมถึง นี่อะไรวะนิทรรศการในกิจกรรม อ๋อ ไอพวกงานเกมอะไรมาเนี่ยเขาจะเพิ่มมาในอนาคต และเราจะแจ้งให้คุณทราบในช่องทางอย่างเป็นทางการเรา ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน Sword Art Online Fractured Daydream อย่างต่อเนื่อง Sword Art Online Fractured Daydream มี จำหน่ายในปี 2024 สำหรับ PlayStation 5 Xbox Series X กับ S Nintendo Switch และ Steam นั่นเองนะครับผมเนาะก็อันนี้คือเนื้อหาข่าวทั้งหมดที่เขา เพิ่มเข้ามาต้องบอกเลยนะครับว่า 20 นาที <laughs> เกือบ 26 นาทีนะครับผมก็อันนี้คือข่าวทั้งหมดที่เขาเพิ่มเข้ามาก็ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ผมพยายามสุดความสามารถแล้วถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีปัญหาอะไรตรงไหนก็กราบขออภัย ท่านผู้ชมด้วยละกันนะครับผมก็ ประมาณนี้ละกันก็บอกว่าท่านผู้ชมจะได้รับข่าวสาร จากช่องเราสำหรับข่าวเกี่ยวกับ Developer จาก Sword Art Online Fractured Daydream นั่นเองนะครับผมเนาะก็ถ้าเกิดมีลิ้นพันก็ sorry sorry ด้วยละกันนะจ๊ะ โอเค งั้นก็ไปแล้วผมขอบคุณมากทุกคนที่มารับชมกันนะจ๊ะนั้นก็ไปแล้ว see you again next time goodbye ครับผม bye ครับ